Booyah ป้า
Booyah คืออะไรอ่ะทำไมทุกคนดูตื่นเต้นกันจัง
อ๋อ Booyah น่ะคือคำพูดเวลาที่ได้อันดับหนึ่งในเกม Free Fire ยังไงล่ะ Free Fire คือที่สุดแห่งเกมแอคชั่นเอาตัวรอดระดับโลก การันตีด้วยยอดดาวน์โหลด 450 ล้านทั้ง App Store และ Google Play นี่
เอ๊ะ คู่มือการเป็นที่หนึ่งใน Free Fire
อันดับแรก เธอต้องหาตัวละครที่ชอบ Free Fire มีตัวละครให้เราเลือกเล่นมากมาย
กินชาเขียวแล้วหล่อ เฮ้อ
ซึ่งตัวละครแต่ละตัวก็มีความสามารถพิเศษต่างกัน
ฉันเลือกผู้หญิงสวมแจ็คเก็ตเหลืองละกัน
นั่นเคลลี่ ความสามารถพิเศษของเธอคือวิ่งเร็วมาก และถ้าอยากให้ความสามารถตัวไหนเก่งขึ้น เธอก็ต้องเล่นตัวนั้นบ่อยๆ นอกจากตัวแล้วชุดเองก็โดดเด่นไม่แพ้กัน อยากแต่งแบบไหนก็เลือกได้ตามอิสระเลย
ฮะ อู้ ฮิ ฮะฮะ
ส่วนนั่นเจ้ามิวสัตว์เลี้ยงคู่หูในเกมยังไงล่ะ
ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เธอจะไปคนเดียวก็ได้ หรือจะไปกับเพื่อนในโหมดคู่และโหมดทีมก็ได้
ฮะ อะ แล้วเราจะ Booyah ได้ยังไงเหรอแม็กซิม
เรื่องนั้นง่ายมาก อยู่ให้รอดเป็นคนสุดท้ายจากผู้เล่นทั้งหมด 50 คน
หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง
เอาล่ะอย่างแรกคือหาอาวุธและพยายามเกาะติดฉันเอาไว้ล่ะ
ว้าว ดูปืนนั่นสิ เท่จังเลย เย้ แม็กซิม ฉันได้ปืนมาแล้วฮะ
เก็บให้หมด
ยิงมัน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 เลย
โอ้ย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 
ยิงมันยิงมันยิงมัน
จำไว้พยายามอย่าไปบู๊คนเดียว เกาะติดเพื่อนเอาไว้ ในขณะที่วงค่อยๆบีบลง นี่คือเกมแอคชั่นเอาตัวรอด วงมันจะค่อยๆบีบลง ส่วนใครที่เข้าวงมาไม่ทันละก็จะโดน damage เรื่อยๆ ต้องรีบเข้าวงให้ไว ศัตรูมาแล้วหลบเร็ว
น่ากลัวจังเลย แต่ดีนะที่ Free Fire มีอุปกรณ์พรางตัว
จ๊ะเอ๋
ย่า อย่าเข้ามานะ
เคลลี่ระวังข้างหลัง
เอานี่ไปกิน ยิงระเบิดไปแล้วหนึ่งนัดหนึ่งศพไปเลย
ช่วยด้ว
แม็กซิ
ย
มกล้าทำเพื่อนฉันเหรอ นี่โกรธแล้วนะ นี่แน่ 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 Booyah เราชนะแล้ว เฮ้ย มันก็ไม่ได้ยากนี่นะ อีกสักตาไหม
โหลดเลย Free Fire ได้ทั้ง App Store และ Google Play เรามา Booyah กัน
รู้ข่าวก่อนใคร Subscribe แล้วสั่นกระดิ่งเลย